สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Neuro P Talk นะครับ episode ที่สามนะครับ นะครับด้วยประเด็นว่าเราควรกินไข่วันละกี่ฟองนะครับ แล้วก็ไข่แดงนี้ควรกินหรือไม่ควรกินนะครับนะฮะซึ่งก็เป็นประเด็นที่มักจะเห็นถกเถียงกันในเว็บบอร์ดต่างๆนะครับ ก็วันนี้เราลองมาคุยกันนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ใน A นะครับบอกว่ามีความเชื่อมาตลอดนะครับว่ากินไข่แดงได้ไม่เกินวันละสองฟองนะครับ เพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไข่ขาวเนี่ยก็กินกินไปเถอะนะครับนะฮะ ใน B นะครับก็บอกว่าส่วนตัวคิดว่ากินเท่าที่เราจะเผาผลาญนะครับ ก็คือหมายถึงว่า เราใช้พลังงานเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอัตราการเผาผลาญของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับนะฮะก็ถ้าเผาผลาญเท่าที่กินไม่เหลือให้ตกค้างนะครับ ก็ ถ้าเหลือตกค้างก็เป็นโทษร่างกายนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าขาดก็ร่างกายก็จะอ่อนแอนะครับ อันนี้ก็หมายความง่าย ๆ ว่าถ้าใช้เยอะก็กินเยอะนะครับพูดงั้นนะครับนะฮะ ท่าน C นะครับก็ว่ากินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ให้ระวังไข่แดงนะครับ เพราะว่าสำหรับผมออกกำลังกายหนักนะครับ ก็กินไม่เกินวันละสี่ฟองนะครับนะฮะ นักเพาะกายก็บอกว่ากินไข่แดงไม่เกินสามฟองนะครับ ส่วนไข่ขาวก็ แปดถึงสิบ ฟองนะครับ ก็เนื่องจากนะ จะได้โปรตีนใช่ไหมฮะส่วนไข่แดงก็อาจจะมีคอเลสเตอรอลนะครับ ก็ ก็อาจจะกินไข่ขาวในสัดส่วนที่มากกว่าไข่แดงนะครับ ใน D นะครับก็บอกว่าไข่เนี่ยจะเป็น superfood นะครับมีราคาถูกดูดซึมได้ง่าย แล้วก็มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆเพียบนะครับ อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่า ซึ่งไข่แดงนะครับเคยมีงานวิจัยนะครับ ว่าให้คนสูงอายุทานนะครับ ก็บอกว่าทานได้วันละยี่สิบห้าฟองนะฮะผลสรุปออกมาคอเลสเตอรอลออกมาปกตินะครับ ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยว ผมก็มีตัวอย่างการศึกษาให้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะฮะแล้วก็เขาบอกว่าไข่ก็ควรจะทานเป็นไข่ต้มหรือไข่ลวกนะครับนะฮะถ้าทอดโดยใช้น้ำมันเก่าก็อาจจะได้ไขมันทรานส์นะครับผสมมาด้วยนะฮะนะครับก็คอเลสเตอรอลเขาบอกก็เป็นวัตถุดิบนะครับในการผลิตฮอร์โมนเพศชายนะครับฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับที่ออกมาเพื่อตอบสนองกับความเครียดนะครับนะฮะ นะครับปลอนะครับอย่ากลัวคอเลสเตอรอลอย่ากลัวไขมันมากนะครับ จงตัวกลัวน้ำตาลแล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรตแปรรูปด้วยนะครับนะฮะ ผมก็เลยสรุปสั้นๆนะครับวันนี้ก็เขาบอกว่ากินไปเถอะนะครับวันละ ห้าถึงหก ฟองนะครับทั้งใบนะครับย้ำว่าเอาไปต้มนะครับหรือว่าถ้าทอดก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันใหม่ทุกครั้งนะครับนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความเห็นนะครับนะฮะ ซึ่ง อันนี้ก็คือเป็นความเห็นทั่วไปที่เราบางทีเราก็มักจะเห็นจากในโลกโซเชียลนะครับก็จะมีทั้งกลุ่มที่ สนับสนุนให้กินไข่วันละหลายๆฟองนะครับ เพราะว่าบางทีกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็ อาจจะกลายเป็นคอเลสเตอรอลดีก็ได้นะครับนะฮะ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเออถ้ากินไข่เยอะนะครับนะฮะก็โดยเฉพาะไข่แดงเนี่ยมันก็เพิ่มคอเลสเตอรอลที่มันเกินเกณฑ์กว่าปกติที่มนุษย์ควรจะได้รับไปนะครับกรณีถ้ากินเยอะนะนะครับนะฮะแล้วมัน อาจจะเป็นยังไงดีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ก็ถ้ามาดูนะครับค่านะครับเฉลี่ยนะครับนะฮะของระดับ สารอาหารที่อยู่ในไข่นะครับหนึ่งฟองนะครับ ผมขอเอา pointer มานิดนึงนะครับนะฮะไข่ต้มหนึ่งฟองนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ฟองเล็กก็ห้าสิบกรัมนะครับก็จะเป็นไข่ขนาดมาตรฐานที่ใช้เทียบนะครับนะฮะซึ่งก็จะมีโปรตีนนะครับเฉลี่ยนะอยู่ที่ หกจุดสองแปด กรัมนะครับหรือว่าคิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของโปรตีนเฉลี่ยทั้งวันที่เราจะต้องทานนะครับนะฮะหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ทาน อื่นๆเลยนะครับหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ทานอาหารอื่นเลยเราก็จะทาน ไข่ ต้องการโปรตีนเนี่ยเราก็จะทานไข่ได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ด ใบนะครับนะฮะ โอ้ย หกถึงเจ็ด ฟองนะครับนะฮะ ส่วน ปัญหาเลยก็คือตัวเรื่องของคอเลสเตอรอลนะครับนะซึ่งก็ ต่อห้าสิบกรัมเนี่ยก็จะมีหนึ่งร้อยแปดสิบหกมิลลิกรัมนะครับซึ่งก็ถือว่า ได้ประมาณนะครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ปริมาณสารอาหารที่แนะนำต่อวันนะครับซึ่งมันก็จะเกินครึ่งมาแล้วนะครับนะฉะนั้นถ้าเรากินไข่แดงสองฟองเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเกินปริมาณที่เขาแนะนำต่อวันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้พลังงานของแต่ละคนด้วยนะครับนะฮะ ทีนี้เรามาดูไข่แดงกับไข่ขาวนิดนึงนะครับซึ่งมันก็จะมีเป็นประเด็นเออบางคนบอกว่าให้กินแต่ไข่ขาวอย่างเดียวบางคนก็บอกว่าเออไข่แดงก็กินน้อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าซึ่งจริงๆเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับส่วนใหญ่ไขมันเนี่ยก็จะอยู่ในไข่แดงเป็นหลักนะครับนะไข่ขาวก็จะมีไขมันค่อนข้างน้อยนะครับนะอันนี้กรณีที่เราไม่ได้เอาไป เป็นไปทอดหรือว่า มีน้ำมันอย่างอื่นประกอบนะครับไข่เพียวๆนะฮะ นะครับส่วน ไข่แดงเนี่ยไขมันเยอะนะครับแล้วก็ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็จะมีไขมันดีด้วยนะครับมีโอเมก้าสามนะครับมีวิตามิน A D E K ซึ่งเป็นวิตามินที่มันละลายไขมันนะครับมีคาโรทีนอยด์นะครับนะ แล้วก็ส่วนใหญ่วิตามินอื่นๆนะครับสารประกอบพวกแคลเซียมฟอสฟอรัสซิงค์ copper iron พวกนี้ก็จะอยู่ในไข่แดงเป็นหลักนะครับ นะฮะส่วนโปรตีนก็โอเคไข่ขาวจะมีโปรตีนเยอะนะครับนะแล้วก็วิตามินสามวิตามิน บี สาม บี สอง ก็จะอยู่ใน ไข่ขาวมากกว่าหน่อยนะครับนะฮะ ซึ่ง อันนี้ก็จะต้องไปดู ว่าเวลาเรากินคอเลสเตอรอลไปแล้วเนี่ยแต่ละคนมันจะมีการดูดซึมหรือว่าโอกาสที่จะเป็นโรคเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ โอเคอันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง ไข่นะครับกับนมนะฮะกับเนื้อนะครับก็จะเอาง่ายๆเลยเปรียบเทียบนะครับไข่ห้าสิบกรัมเนี่ยนะครับก็ เอาง่ายคือโปรตีนก็จะเยอะกว่าเขานะครับนะเยอะกว่านมร้อยกรัมเยอะกว่า เนื้อนะครับเนื้อวัวนะครับร้อยกรัมนะครับนะถ้าเทียบไข่ร้อยกรัมนี้ก็เยอะกว่าประมาณสามเท่าเลยนะครับนะฮะ แล้วก็กรดไขมันนะครับโดยเฉพาะ แบ่งไขมันเป็นไขมันอิ่มตัวไม่อิ่มตัวนะครับนะก็ตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยก็จะ ในไข่นะครับจะเยอะกว่านมหรือเนื้อจะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนะฮะ ทีนี้เรามาดูปัจจัยที่มันมีผลต่อการดูดซึมคอเลสเตอรอลนะครับอย่างที่บอกไปแล้วบางทีเรากินไข่นะครับนะไข่แดงนะครับว่าเอ๊ะบางคนกินคอเลสเตอรอลไปแล้วนะครับก็เอ๊ะทำไมบางทีไปเจาะเลือดไขมันคอเลสเตอรอลมันอาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีอีกหลายปัจจัยที่มันมีผลต่อการ ดูดซึมนะครับนะฮะเช่นส่วนประกอบอื่นๆของอาหารที่เรากินเข้าไปด้วยนะครับว่ามันจะมีส่วนประกอบ อะไรที่มันช่วยลดการดูดซึมไขมันหรือเปล่านะครับก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับนะพวก เซลลูโลสพวกไฟเบอร์นะครับนะ ยาอันบางอย่างก็จะมาช่วยเป็นยาที่ช่วยในการลดดูดซึมไขมันนะครับเช่น ezetimibe อันนี้ก็จะเป็นยาชนิดหนึ่งที่มันจะใช้ลดคอเลสเตอรอลจากการลดการดูดซึมนะครับนะฮะ fish oil นี่ก็จะลดคอเลสเตอรอลเหมือนกันนะครับนะแต่ก็ต้องกินในปริมาณที่เยอะระดับหนึ่งนะครับนะฮะ ในอนาคตก็อาจจะมาพูดเรื่อง fish oil ก็ได้นะครับนะ อันที่สองนะครับก็เกี่ยวกับกับน้ำดีนะครับนะฮะก็น้ำดีก็จะบางคนน้ำดีเนี่ยนะครับเหมาะต่อการเพิ่มการดูดซึมของคอเลสเตอรอลมากนะครับเป็น hydrophobic นะครับ bile salt นะครับนะก็คือเป็น น้ำดีแต่ละคนจะมีสัดส่วนของเกลือแล้วก็น้ำที่อยู่ในน้ำดีเนี่ยไม่ไม่เท่ากันนะครับนะฮะ นะครับก็มันก็จะมีผลต่อการเพิ่มหรือลดการดูดซึมนะครับนะ ยีนพันธุกรรมบางอย่างนะครับว่าคนที่มียีนนี้แสดงออกนะครับ ลดลงแสดงออกเพิ่มก็จะมีผลต่อการดูดซึมนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่ขอลงรายละเอียดซึ่งก็เป็นยีนที่เขาทำการศึกษามาแล้วเกี่ยวกับการนะครับเผาผลาญเรื่องของ ดูดซึมแล้วก็เผาผลาญเรื่องของไขมันนะครับนะฮะปัจจัยทางเดินอาหารนะครับก็บางคนการเคลื่อนที่ของลำไส้หรือว่า กระเพาะเนี่ยนะครับ นะฮะ ยิ่งเคลื่อนที่ ใช้ระยะเวลานานมากก็จะเพิ่มการดูดซึมไขมันนะครับบางคนก็จะเป็นพวก การกระเพาะหรือลำไส้มันเคลื่อนที่เร็วพวกนี้ก็ จะทำให้การดูดซึมของไขมันเนี่ยเป็นไปได้ไม่มากนะครับนะฮะก็ หมออันนี้ผมก็จะบอกว่ามันมีปัจจัยอื่นมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการดูดซึมไขมันฉะนั้น ไม่ได้แปลว่าบางคนกินไข่เท่านี้แล้วจะมีไขมันที่เยอะนะครับ เสมอไปอันนี้มันแล้วแต่คนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผลการศึกษาเนี่ยครับค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าถ้าเอาคนนะครับที่มาเปรียบเทียบกันนะครับในระยะเวลาหนึ่งนะครับนะฮะเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่กินไข่กับไม่กินไข่นะครับไม่ว่าจะเป็นสองใบหรือว่าไอ้สองฟองหรือว่าสี่ฟองนะครับก็จะส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มไขมันคอเลสเตอรอลนะครับซึ่งจริงๆก็ถือว่ามันเพิ่มทั้งตัว แอล ดี แอล นะครับหรือเรามักจะเรียกกันว่าไขมันไม่ดีนะครับแล้วก็ เอช ดี แอล ก็คือเป็นไขมันที่ดีคือจริงๆมันคงเพิ่มทั้งคู่แหละนะครับนะฮะเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นการศึกษาที่เขาทำมา เรื่อยๆนะครับนะ และผลต่อโรคนะครับนะว่ามันเพิ่ม ความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือหลอดเลือดหัวใจหรือเปล่านะครับก็ เปรียบเทียบกันนะครับระหว่างกลุ่มที่กินไข่กับไม่กินไข่นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับก็ จะบอกว่ามันเพิ่มอัตราของ อุบัติการของโรคสมองขาดเลือดแล้วก็หัวใจขาดเลือดนะครับโดยเฉพาะ คนที่เป็นเบาหวานเป็นหลักนะครับนะฮะ นะครับก็ สองรายงานเลยนะครับบอกว่าเพิ่มนะครับแต่ว่าโอเคอีกสองรายงานก็บอกว่าไม่เพิ่มนะครับนะฮะ แล้วก็มีการศึกษาเพื่อดูเรื่องของ คราบนะครับไขมันนะครับที่บริเวณหลอดเลือดนะครับนะฮะที่ หลอดเลือดคาโรติดก็คือบริเวณหลอดเลือดตรงบริเวณส่วนของต้นคอนะครับ นะฮะคือก็เป็นหลอดเลือดที่มันต่อจากหัวใจแล้วก็ไปเลี้ยงสมองนะครับก็พบว่ากลุ่มที่กินไข่เนี่ยนะครับก็จะพบว่ามี คราบไขมันตัวนี้ เพิ่มขึ้นชัดเจนกว่ากลุ่มที่ ไม่ได้กินไข่นะครับ สรุปนะครับก็จริงๆก็ไม่สามารถสรุปนะครับจำนวนไข่ที่กินนะครับในแต่ละคน ต่อวันได้นะครับนะฮะแต่ก็แนะนำให้กินไข่นะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารตามปกตินะครับก็คืออย่างอย่างน้อยๆก็คือถ้าเราไม่ได้กิน โปรตีนหรือไขมันจากอย่างอื่นมากนะครับการกินไข่ สักวันละฟองเนี่ยก็โอเคนะครับเพราะว่าไขมันก็จะได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะฮะส่วนไข่ขาวก็ ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ยกเว้นว่าเรา กินอย่างอื่นเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะครับไข่ก็อาจจะ ไม่ได้จำเป็นหมายถึงว่าเรากินอาหาร อย่างอื่นค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าวันไหนที่เราคิดว่าเรากินอาหารอย่างอื่นไม่ได้มากนะครับนะฮะ ก็อาจจะกินไข่เสริมได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในคนที่อายุน้อยๆไม่ได้มีโรคประจำตัวนะครับนะ แล้วก็หรือว่าอาจจะผลเลือด ไขมันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับการกินไข่วันละฟองเนี่ยนะครับนะครับหรือวันละสองฟองเนี่ยคงไม่มีปัญหานะครับนะฮะแต่ก็จะควรระวังไว้นิดหน่อยในคนที่เริ่มมีอายุเยอะนะครับนะฮะหรือว่าเป็นเบาหวานนะครับคนอายุเยอะก็ทีนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าผลรวมถ้าสมมุติเรากินไข่นะครับในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะคงที่แล้วอายกตัวอย่างเช่นวันละฟองนะครับแล้ว สักพักหนึ่งเราลองไปติดตามผลของไขมันอีกทีว่าไขมัน ไม่ดีเนี่ยนะครับมัน เป็นยังไงกับสัดส่วนของไขมันที่ดีนะครับฉะนั้นถ้าไขมันไม่ดีเยอะมากๆเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องลดปริมาณไข่ลงนะครับแล้วก็ลองเช็คเลือดซ้ำอีกทีว่ามันเกี่ยวหรือมันสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามจำนวนไข่อาจจะไม่ได้ สัมพันธ์สำคัญเท่ากับปริมาณอาหารอื่นๆที่เรากินด้วยหรือว่าวิธีการปรุงไข่นะครับเพราะว่าบางครั้งเราใช้ น้ำมัน นะฮะหรือกินข้าวผัดแล้วก็เรา เสริมไข่ไปเนี่ยจริงๆก็มันอาจจะได้ไขมันจาก อาหารที่เราผัดไปมากกว่าที่เราได้จากไข่นะครับนะฮะแล้วก็ไข่ถ้าเราอยากจะ ได้รับคอเลสเตอรอลน้อยๆนะครับก็จะเน้นเป็นไข่ต้มจะดีกว่านะครับนะฮะสรุปก็คือถ้าคนทั่วๆไปไม่ได้มีความเสี่ยงไม่ได้มีโรคเบาหวานไม่ได้มี ไขมันที่เยอะอยู่แล้วนะครับก็จะแนะนำให้กินได้วันละ หนึ่งถึงสอง ฟองนะครับสำหรับคนทั่วๆไปนะครับแต่โอเคคนที่ใช้พลังงานเยอะนะครับออกกำลังกายต้องการโปรตีนเยอะนะครับกินไข่ขาวเยอะขึ้นได้นะครับกิน ไข่แดงเยอะขึ้นได้นะครับนะฮะแล้วก็แต่ในรายที่มีความเสี่ยงนะครับหรือในผู้สูงอายุที่มีโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองอยู่แล้วไม่แน่ใจก็ แนะนำให้อาจจะกิน ไข่ขาวเป็นหลักไข่แดงก็อาจจะ เว้นต้องเว้นบ้างนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณอาหารอื่นที่กินแต่โอเคเห็นด้วยถ้าอย่างอื่นกินไม่ค่อยได้ไม่ได้กินเนื้ออยู่แล้วนะครับ ไม่ได้กินไขมันจากอย่างอื่นเยอะอยู่แล้วนะครับจะกินไข่ต้มวันละฟองก็คงไม่มีปัญหานะครับก็ติดตามไขมันเพื่อประกอบ นะครับการตัดสินใจได้นะครับว่าไขมันตัวดีไม่ดีมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะได้ปรับสัดส่วนของอาหารได้ถูกต้องนะครับ นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็ ให้ดูไว้นะครับว่าไข่ก็จะมีปริมาณอาหารที่สำคัญค่อนข้างเยอะนะครับนะ แต่ว่าปัญหาคือคอเลสเตอรอลต่อฟองก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับนะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตาม นะครับ YouTube ไปด้วยนะครับแล้วก็เพจ Neurologist P กับ Psychiatrist T ด้วยนะครับนะก็จะพยายามทำวิดีโอนะครับนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นสำคัญทางสุขภาพนะครับจะเกี่ยวกับระบบประสาทนะฮะจิตวิทยาหรือว่าโรคทั่วๆไปนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับนะขอบคุณที่ติดตามนะครับ